สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนเรื่องการค้ามาคุยกันครับ คือศาลการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐเนี่ยเขาเพิ่งมีคำสั่งสำคัญออกมาเลย สั่งระงับกำแพงภาษีชุดใหญ่ที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศใช้ไปก่อนหน้านี้ โดยอ้างอำนาจตามกฎหมายเอ่อ ไอ อี อี พี เอ ครับ
ค่ะ กฎหมายสถานการณ์ฉุกเฉินทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
ใช่ครับ แล้วคำสั่งศาลนี้กระทบหลายประเทศเลย วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องนี้ เจาะลึกจากรายงานข่าวแล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ มาดูกันว่าคำตัดสินนี้มันหมายความว่ายังไง แล้วฝ่ายบริหารสหรัฐเขาจะทำยังไงต่อ ภาพรวมนโยบายการค้าจะเป็นแบบไหนต่อไป ที่น่าสนใจมากๆเลยคือศาลไม่ได้แค่สั่งระงับชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
แต่สั่งห้ามเก็บภาษีพวกนี้เป็นถาวรไปเลย แล้วก็ห้ามแก้ไขเพิ่มเติมในอนาคตด้วย
โหแรงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ให้เวลาทำเนียบขาว สิบ วันจัดการ แต่ปรากฏว่าเอ่อฝ่ายบริหารยื่นอุทธรณ์ทันทีเลยครับ แบบเร็วมาก
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน เพราะถือว่าเป็นการท้าทายอำนาจประธานาธิบดีภายใต้ อี พี พี เอ โดยตรงเลย แต่เอ่อในมุมของนักวิเคราะห์อย่าง Goldman Sachs เขาก็มองว่าถึงจะเป็นอุปสรรคแต่มันอาจจะแค่แบบชะลอเรื่องไปมากกว่านะคะ เพราะทำเนียบขาวยังมีเครื่องมือทางกฎหมายอื่น ๆ ในมืออีกที่อาจจะหยิบมาใช้แทนได้
อ๋อ คือถึงจะโดนเบรกทางนี้ก็ยังมีทางอื่นไปต่อได้ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
แล้วทางเลือกอื่นนี่มันต่างกันยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีพูดถึงหลายมาตราเลยทั้ง Goldman Sachs ทั้งทนายความอย่างมิเชลชูส
ใช่ค่ะ แต่ละทางก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป อย่างมาตรา หนึ่งสองสอง ของพรบการค้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อันนี้อาจจะเร็วหน่อยไม่ต้องสอบสวนมาก แต่ก็มีข้อจำกัด คือมันใช้ได้แค่ชั่วคราวนะคะ เก็บภาษีได้เต็มที่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
อืม
พอครบกำหนดอำนาจก็กลับไปที่สภาคองเกรส
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเร็วแต่ไม่ถาวร แล้วถ้าอยากได้อะไรที่มันนานกว่านั้นล่ะครับ
ก็อาจจะต้องไปใช้เอ่อการสอบสวนตามมาตรา สามศูนย์หนึ่ง ค่ะ อันนี้จะใช้เวลานานขึ้นแน่นอน อาจจะหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนเลย
เพราะต้องสอบสวนก่อน
ใช่ค่ะ ต้องมีกระบวนการสอบสวนที่เป็นทางการที่กระทรวงพาณิชย์ต้องเข้ามาดู อันนี้เคยใช้กับสินค้าจีนมาแล้ว
แล้วที่ได้ยินบ่อยๆ เรื่องความมั่นคงแห่งชาติล่ะครับ มีช่องทางนั้นด้วยไหม
มีค่ะ นั่นคือมาตรา สองสองสาม อ้างเรื่องความมั่นคงแห่งชาติ อันนี้ก็ใช้อยู่แล้วกับเหล็ก อลูมิเนียม แล้วก็กำลังดูกับรถยนต์อยู่ ก็เป็นไปได้ที่จะขยายไปภาคส่วนอื่นอีก
อืมหืม
แล้วก็ยังมีอีกอันคือมาตรา สามสามแปด อันนี้ว่าด้วยเรื่องการเลือกปฏิบัติทางการค้า อันนี้ค่อนข้างแรงนะคะ ให้อำนาจเก็บภาษีได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่ Goldman Sachs ก็บอกว่ามาตรานี้ยังไม่เคยมีใครเอามาใช้จริงเลยนะ